ตั้งแต่เด็กก็ฝันว่าอยากจะเป็นนักร้องตลอด แล้วก็พยายามแต่ก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งมันจะเป็นจริงได้ขนาดนี้ ก็อยากจะให้ทุกคนคอยเชียร์นี้ไปนานๆครับแค่นั้นแหละครับ ขอบคุณทุกโน้ตทุกใบแล้วก็ของทุกอย่างที่แบบว่าให้เคยให้มาตั้งแต่ในบ้านเดอะสตาร์ แล้วก็ออกมาก็ยังแบบว่าคอยไปเชียร์ตามงานอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า ขอบคุณที่มาด้วยใจอ่ะ แบบว่าดีใจมากๆไม่รู้จะพูดยังไง ต่อไปสนุกแล้ว สนุกสนุกดีกว่า นะ วันนี้ทุกคนมีความสุขนะครับ
ตอนนั้นเขาเป็นเออะไรนะพี่
ก็วันนี้ก็จริงๆก็ไป เอาของไปให้พี่ๆทหารแล้วเหมือนได้ทำบุญกับทุกคนแล้วเนาะ ก็อยากจะทำบุญกับทุกคนแบบนี้ไปทุกๆปีเลย นะครับ
โอเค
โอเคนะ เพลงเราไป เราจะมาสอนสเต็ปการแดนซ์หน่อย <laughs> หักฟิวเลยป่ะ ขอกินน้ำก่อนแล้วกัน เพลงออกไปอ่ะแบบว่า